สรุปการเรียนในครั้งนี้นะครับ ในเรื่องของบทบาทของพระจิตเจ้าวันเบนเตกอสเตแล้วก็พระจิตเจ้านั่นเองนะครับ จากสื่อที่นักเรียนได้เรียนรู้กันไปนะครับ วันเบนเตกอสเตเนี่ยนะครับ ก็คือวันสมโภชหรือวันเฉลิมฉลองพระจิตเจ้า ซึ่งพระจิตเจ้าเนี่ยนะครับก็เป็นพระเจ้านะครับ พระบุคคลหนึ่งในสามพระบุคคลที่ทางศาสนาคริสต์นะครับ นิกายโรมันคาทอลิกเนี่ยได้ใช้ประโยคคำพูดถึงพระเจ้านะครับ คือพระตรีเอกภาพนะครับ เหมือนที่นักเรียนได้ทำการเดชพระนามนะครับ ซึ่งเราจะเรียกกันว่าการทำสำคัญหมากกางเขน แต่ทำไมเราจึงใช้คำว่าเดชพระนาม เพราะว่าเป็นการขึ้นต้นแล้วหลายๆคนก็จะเข้าใจได้ง่ายนะครับว่าคือทำอะไรนะครับ จากนั้นนะครับในวันเปนเตกอสเตนะครับเขาก็ได้พูดถึงเหตุการณ์นะครับ ถ้านักเรียนได้ดูภาพประกอบไปนี่ก็คือเป็นวันที่พระนางมารีหรือแม่พระนะครับ หลังจากที่พระเยซูเจ้าได้สิ้นพระชนม์แล้วเนี่ยก็ได้อยู่กับบรรดาลูกศิษย์ของพระเยซูเจ้าที่ครูมักจะพูดเสมอว่าบรรดาอัครสาวกนะครับ ก็คือบรรดาลูกศิษย์ของพระเยซูเจ้า ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเป็นการที่แม่พระได้ไปอยู่กับลูกศิษย์ของพระเยซูเจ้านะครับ ในบ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มนะครับ แล้วก็ณเวลานั้นนะครับ เมื่อพระเยซูเจ้าได้สิ้นพระชนม์ไปแล้วเนี่ยนะครับลูกศิษย์ของพระเยซูเจ้ารวมถึงแม่พระก็เลยมารวมตัวกันเพื่อสวดภาวนาแล้วก็เป็นการที่เก็บตัวนะครับ เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันเพิ่งจะเกิดขึ้นไปว่าพระเยซูเจ้าถูกตัดสินโทษประหารนะครับ ก็เลยเกิดความหวาดกลัวว่าจะถูกจับกุมด้วยหรือเปล่านะครับ จึงเกิดเหตุการณ์ว่าพระจิตเจ้าก็ได้ลงมานะครับ ดังที่นักเรียนเห็นเป็นรูปภาพว่ามีเปลวไฟ ซึ่งในการเรียนการสอนของคุณครูในอนาคตเนี่ยก็จะพูดถึงสัญลักษณ์ของพระจิตเจ้า ซึ่งมีลักษณะที่ แตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่เหตุการณ์นั้นๆ ซึ่งในการที่มีสัญลักษณ์ เกิดขึ้นนะครับ ให้ บุคคลได้เห็นเป็นรูปภาพรูปร่างเนี่ย เพราะว่าตามความเชื่อแล้วเนี่ย พระจิตเจ้าเนี่ยเป็นองค์ความบริสุทธิ์นะครับ บางท่านก็อาจจะได้เขียนถึงพระจิตเจ้าในลักษณะว่าเป็นดวงวิญญาณที่อาจจะไม่สามารถมองเห็นได้ ดังนั้นเนี่ยมันจึงมีเหตุการณ์ในพระคัมภีร์ต่างๆที่ถูกเขียนขึ้นโดยบรรดาลูกศิษย์ของพระเยซูเจ้า แล้วได้เอ่ยอ้างนะครับถึงองค์พระจิตเจ้า เพื่อให้มนุษย์หรือผู้ที่ได้รับฟังนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัตินะครับคำสอนของพระเยซูเจ้าเรื่องราวของพระเยซูเจ้าเนี่ยเกิดความเข้าใจง่ายๆว่าพระจิตเจ้ามีลักษณะเป็นอย่างไร นะครับ จึงได้มีสัญลักษณ์ของพระจิตเจ้าเกิดขึ้น และ พระจิตเจ้าก็มีบทบาทนะครับในการกระทำ ต่างๆนะครับ รวมถึงได้กระทำกับมนุษย์ด้วย นะครับ เอาไว้เรียนกันในครั้งต่อๆไป ส่วนตรงนี้นะครับ ครูก็ได้พูดนะครับในสื่อว่าพระจิตเจ้าก็ทรงเป็นหนึ่งในพระเจ้านะครับที่อยู่ใน พระตรีเอกภาพหรือสามพระบุคคลนั่นเองนะครับ ดังนั้นพระจิตเจ้าจึงทรงมีบทบาทต่อมนุษย์นะครับในการกระทำต่างๆอย่างมากเลยนะครับ จึง เราผู้ที่เป็นคริสตชน ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์นับถือพระเจ้าเนี่ย จึงได้ให้ความสำคัญกับองค์พระจิตเจ้านะครับ เท่าเทียมกันหรือนะครับพอกับพระเจ้าหรือพระบิดา พระบุตรคือพระเยซูพระผู้ไถ่นะครับ แล้วก็พระจิตนั่นเองนะครับ ซึ่งในตอนท้ายเนี่ย ก็จะได้พูดว่าการที่พระจิตนะครับได้มาประทับอยู่กับมนุษย์นะครับ ซึ่ง มนุษย์เนี่ยก็ไม่ ได้บอกว่าจำเป็นจะต้องเป็นผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์เท่านั้นนะครับนะในความเชื่อเนี่ยพระเจ้าเป็นพระเจ้าของมนุษย์ทุกคน นะครับแต่ในตรงนี้ก็บอกเขาก็พูดถึงว่าการที่พระเจ้ามาอยู่กับมนุษย์นะครับก็เปรียบเสมือนว่าพระเจ้าได้มาประทับอยู่นะครับซึ่งก็ได้เปรียบ ร่างกายของมนุษย์จิตใจของมนุษย์เนี่ยแหละครับเป็นบ้านของพระเจ้าด้วยเช่นกันและพระจิตเจ้ามาประทับอยู่กับมนุษย์ได้นั้นก็เมื่อ เรา รับศีลล้างบาปอันนี้คือตามความเชื่อในหลักศาสนาคริสต์นะครับนิกายโรมันคาทอลิกเลยนะครับ ในช่วงท้ายนะครับครูก็จะมีเกมนะครับให้นักเรียนได้เล่นนะครับในการหาตัวอักษรนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของพระจิตเจ้านะครับ สำหรับการเรียนในวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับนักเรียนกลับมาพบกับครูได้ใหม่ในเรื่องราวของบทบาทของพระจิตเจ้า ในการเรียนครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับเด็กๆที่น่ารักทุกคน